การเรียนนิติมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ โดยเฉพาะผู้หญิงพี่อยากบอกเลยว่า บางคนอาจจะคิดว่าเรียนไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร คือเมื่อก่อนถ้าพี่รถชนนะพี่ก็จะแพนิคมากว่าแบบฉันจะทำอะไรจะ1จะ2จะ3ตอนนี้ไม่ใช่ละ คือคุณจะรู้เลยว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ คุณต้องทำอะไรก่อน มันช่วยในภาพลักษณ์แล้วก็ทำให้คนให้เกียรติเรามากขึ้น ทุกวันนี้นะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นที่ปรึกษาของหมู่บ้านอะ <laughs> ทุกคนก็จะแบบเข้ามาหาเข้ามาถาม ซึ่งตอนหลังก็เริ่มจะบอกว่าถ้าถามเยอะอีกจะเริ่มเก็บตังค์ละ <laughs> คือเริ่มหาเงินเพราะว่าคือทุกคนที่มีปัญหาจะมาหาเรา แต่ความรู้สึกแรกที่รู้สึกคือแบบเฮ้ยเราได้ช่วยชาวบ้านนะ เป็นทนายประจำบ้าน ทนายประจำหมู่บ้าน ทนายแทบจะประจำในละแวกแถวหมู่บ้านละ เพราะว่าเราทำฟรี ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเราจะช่วยคนอื่นได้มากขนาดนี้ ความรู้ที่เราเรียนทั้งหมดอะมันเอามาช่วยได้จริงๆ มันเห็นเป็นรูปธรรมขึ้น ในวันที่ทุกคนที่เดือดร้อนอะเขาเข้ามาหาเราอะค่ะ คือนิติศาสตร์หอการค้ารุ่นพี่เป็นรุ่นแรก การเรียนการสอนทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ค่อนข้างจะใกล้ชิด โค้ชเราแบบใกล้มาก ที่ปรึกษาเนี่ยจะคอยบอกตลอดคุณต้องลงเรียนวิชานี้ คุณต้องลงวิชานั้น ความรู้สึกที่เรียนเหมือนแบบเหมือนเราอยู่บ้านอะเหมือนมีพ่อมีแม่มีคุณป้านะอาทุกคนอาจารย์เข้ามาดูแลเราค่อนข้างใกล้ชิดมาก ต้องบอกเขาว่าต้องมาเห็นนักศึกษานิติที่จบ ตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าแนวคิดเปลี่ยนไป เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าคนเรียนนิติต้องใส่แว่นหนาๆหัวฟูๆแต่งตัวเชยๆใส่เสื้อเหมือนอาจารย์ครูประชาบาลอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ เราบอกเลยว่าภาพลักษณ์เราเปลี่ยนไป อย่างน้อยคือตัวพี่ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าคนที่จบนิติไม่ใช่แบบนี้ อยากบอกว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ใช่มหาลัย ไม่ใช่โรงเรียน ที่นี่คือบ้านที่เมื่อคุณเข้ามา คุณจะได้สิ่งแรกคือความอบอุ่น เขาให้คุณแน่ๆ อาจารย์ทุกคนเป็นมิตร แล้วก็รักลูกศิษย์เหมือนเป็นลูกเป็นหลาน อันนี้คือคุณจะได้รับสิ่งแรก สิ่งที่คุณจะได้ต่อไปคือความรู้ที่จะตามมา แต่นั่นขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะทำด้วยว่าคุณจะไขว่คว้าได้มากน้อยแค่ไหน อาจารย์ทุกคนมีความรู้ระดับด็อกเตอร์ แต่ว่าคือเครื่องส่งมันดี เครื่องรับก็ต้องดี ดังนั้นคุณก็ต้องขวนขวายเพื่อตัวของคุณเอง นิติศาสตร์หอการค้าดีที่สุด ไม่รู้จะบอกยังไงจริงๆ คือถ้าไม่มีนิติศาสตร์หอการค้านะ ไม่มีพี่วันนี้ นิติศาสตร์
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 นิติศาสตร์ นิติศาสตร์ นิติศาสตร์
นิติศาสตร์